อในนั้นได้ไหมเฮ้ย
อืมน่ะ
น่านป้าบันนี้
มาหน้าผู้เดียว
เห็ดแต่ปลาเข้าบ่
บ่
ครับสวัสดีครับ
มันปั่นกันไหม
กินข้าวกับตายายเด้อ วันนี้ป่นรวมมิตรนะครับ
เป็นเรามาวันนี้เอาตังค์ขึ้นมา
ป่นรวมมิตร มีทั้งปูมีทั้งกบ มีทั้งเห็ด
ได้นะปก
ผู้หนึงเพิ่นผู้หนึงเพิ่นมักอันมักมักคือคืนมักคือแก่ แต่ว่าพ่อเพิ่นมักมักคืออ่อนได้ล่ะ
อืมกำหัง
อืม
อืม
บ่มันมันก็แม็กเป็นคนแซ่บคนละอย่าง
อืม
อันนี้มันอย่างนี้เนาะ
สมัยตะกี้เห็นมากมักเลยนะใส่เสื้อใส่เสื้อ
รสสมจังหน่อย
มันขึ้นว่าจะลาบเท่า
ทหารเนาะ
โอ้ยเบิ่งเท่าเกลือ
บ่สิไปหาหน่อไม้มาแกงมื้อนี้
โอ้มันจะบอก
อืม
เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้เอาบักบวบมาพร้อมอะ
เจ้าเจ้า
อืมได้
เจ้าเจ้า แกน้อยใส่ปลาบ่สิตกปลา
ฮะ
สี่สิบเบ็ดโอ้บ่ถึกดอก
ทอดปลาลาดพริกเลย
มันขนมปังเบิดแล้ว
เอาเขืออ่อนในแดงคืนๆเลย
ขนมปังหมดแล้ว ไม่ไม่ได้หรอก
คือเห็นจะอย่าง
ในมะเขือ
คันมะเขือคืนนี่ก็กินโตแกงสิแหล้วแซ่บเนาะ
อืม อืม
จั่งบ่ได้กินเม็ดมันเนาะ
แล้วแต่ผู้มักคือว่านะอันนี้ก็จะกินอันจะกินอันทั้งเม็ด
เอาสมสมจังหน่อยอ่ะ
อืม
ตับไก่เมื่อวานนี่ไม่เคยกินเลย
เนาะบ่อยาก
มันก็เอามาให้หนูนิ่มๆบ่บ่ได้ให้มัน
อืมหายก็บ่กิน
เฮ้ยสว่านนั้นสว่านนั้นสีส้มๆมันยังใช้ได้อยู่บ่สว่านไฟฟ้านะอันสว่านนั้นแบตเตอรี่นะไม่เคยนะ
เอาสว่านใหญ่ๆพอเด้
มีอัน
เขาอย่าไปจอบว่ะ
อื้อเยอะมาไอ้ข้อหมู เยอะเอาไม้ปีอันอยู่เหินนะมาขามเม็ดข้อหมู เพราะว่าตอตะปูซี่เนี่ยกันต้อแล้วมันงอกันแล้วจอจอให้มันเป็นร่อง
เท่าใส่เท่าใส่วิชาอยู่บ่
ฮะ
เท่าใส่วิชาเจ็กอยู่บ่
เจ็บเป็นไงนะ
เอาถุงเอ็ดเป็นหม้อเป็นหม้อเอาถุง
ค่าเนี่ยมันต่อแล้วมันไม่เด่นชะตากันนะ
นี่แม่ได้มันละมอนได้
มีกูต่อซื่อๆมันก็ยังงออยู่กูต้องใช้ตัวช่วย
ไม่เบอร์มาอยู่ขานี่บ่
ฮะ
เออ
ไม้อยู่ค่ายจะเหินแล้ว ไม้พูดเลยก็ยากันจะเจาะแจ๊ดๆเข้าไปแล้วก็ก็ต่อนะเดี๋ยวเอาไม้
มันสิเผ็ดเนาะยาย
ไอ้ที่ไอ้เข้า
มันพอดีบ่
แล้วก็ทานทานที่กันมีอยู่สองก้อนนะมันยังยังมันใส่ได้อยู่
มัน มันจักยังไม่ได้ซาดเบิ่งอะนะ
นี่ทาน
มันก็ใช้ได้เยอะมันต้องเอามาซัด
นี่ท่านท่านอยู่อันนี้ก็ยังมีอยู่สองอันอันเดียวกันเลย
อืม เพราะว่าเคยอะเพราะว่ามันใช้ตัวได้สายแล้วหั่นนะมันก็เลยไม่ได้ชาร์จ
โอ้โหตัวโอ้อันซื้อตัวใหม่
สวัสด
ค่อยเลยว่ามันแก่เบิดแล้วยายมันนี่ใหม่
มาบ่
มันได้สองตัว
ตัวอ่อนมันมีอยู่อยู่
เออ
อืม
ตัวหน่อยมันมีอยู่
อืม
ก้อย
ค่อยมันใหม่บ่
อืมเอาเผาแล้วก็ซอยเจอเจอหนังเข้มอันเจอหนังหมูก็ได้หนังหมูแซ่บกว่าหนังเข้ม
เอาซุปก็ซุปยังไม่ได้มา
เอ้ามื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้องกินข้าวนำติ
อืม
พี่แตงมาเด้อกินข้าว FC ทุกท่านกินข้าวเด้ออันก้อยใส่ใส่หนังหมู
อืม
ใส่ข้าวคั่วพริกขั่วหัวหอม
เป็นหนังหมูเลยเบิดเลย
บีบมะนาวจักหน่อย
มื้อเช้าก็ไลฟ์สดอยู่พี่ลำไพก็เข้ามาอยู่แต่ฮะ
มันสิแซ่บ
แต่ว่าข้อยแสบหูดังแรงปกติข้อยจะกินกาแฟนะมันอุ่นๆก็เลยบ่ได้ก็เลยไหลหน่อยหนึ่ง
ที่ยังเกาะฝากอันอันนี้เอาคนวัดมาให้
พี่กรณ์
พี่กนกพรเลาก็เข้า
อ่า
กนกพร
มาอยู่
อืมเนี่ยมาเด้อกินข้าวน้ำยายเด้อ
กนกพรกนกพร
เพิ่นไล่สดว่าสิขอบคุณอยู่ให้แม่นเพิ่นเข้ามาว่าฮะ
ปลาก้อยเด้
ขึ้นบ่ได้ซ้ำเมื่อคืน
อ
ปะก้อยมากิน
สีแดงเด้อ
โอ้ยสิส่วนทาทาส่วนปะก้อยกินแกงหน่อไม้
ไอ้
พี่แตงโอ้ย คนอยาก
อืมปลาก้อยแล้วเขาไม่ค่อยกินเป็นดอกนะกินละแซ่บแกงมือนะ
คนอยากเอาบกบวบมาพร้อมแล้วได้มื้อนี้สองหน่วย
วันนี้ วันนี้ทำความสะอาดลาน
บางวัวมันก็มีอยู่สองหน่วย
ถ้าเบิ่งมันสิได้แกงอยู่บ่
แก่แล้วเฮา
บอกแกอ่อนๆแล้วเป็นอย่างหัวยอเยอะอะ
อันมันมันมีสองหน่วยสาม
อืม
อืม
หน่วยประจัก
อืมสองหน่วยทำ
อืม
จะมันจะขมมันจะหวานเลย
อ๋อสองโนสิเลยเนาะมีเป็นพุ่มเป็นโงนพุ่นนั่นน่ะ
มาฝากนะ
แล้วแกใช่ป๋า
แต่ว่ากันนะเยอะมากอันนั้นถ้าบัดเอาเอา
เออ
มันอ่อนๆอยู่
ทิ้งตอนนั้นนะ
มื้อแรงมื้อแรงข่อย
มากระทกโลกนะ
ข่อยสิใส่เบ็ดอัน
อยู่คอกอันนั้นนี่ค้อกเฟือง
โอ ยมัน มันมี
มันย่อย
ข่อยสิใส่เบ็ดอันน้องหลง
มันมันสมซื้ออีหลีเฮ้ย
ฮะ มันหกบ่
ปลา
มันโคม
มันทกมันลก
มันมันปลามันปลาน้องหลง
หอย
ปัดให้ยานงูจน
ตัวอยากหอย
อืม
ว่า
มันจะกินคันไปตลาดเห็นแล้วเราซื้อมาเป็นกิน
มันกระทบลกไป
อิหยัง อิหยัง
มากระทกโลก
อืม
กระทกโลกสาวรส
มันแสบไหมเนาะ
เบิ่งแหน่กันกันยานแต่มันนั้นกันยานแต่อันอย่าไปเฮาเฮ้ย
อร่อย
แม่ก็แสบเลยหมากระทกลก
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
แล้วก็
นี่ละกันละมีตีมันนะ
แล้วก็กินมะขอเนาะคือมะขอเลย
เฉาก๊วยพ่อแม่
แต่ว่ามากระทกโลกมันหอม
อืม
บักพามานี่มันได้ไปโซนมันได้ไปโซนไปโซนบังนิจาได้บัดนี้
เออ
อืมไปไปโซนได้นี่ไปโซนบังนิจาน่ะ
อืม เจ้าของก็บ่ว่ามันไล่รถมันมา
วางไว้
ไห้ฮ้องเป็นเถอะเด้อหมานี่นะเอ๊ะอยู่หั่นล่ะ
อืม อืม
คอยไปดูหมาคอยเมื่อเช้านี้มันจะมานำอยากหัวจิ
โอ้ยมันมา
เฮ้ยตาแป๋วๆนี่เนาะตาแป๋วๆอะตา
อยู่หามันมา
มัน
แป๋วแป๋วอะตาแป๋วแป๋วตาแป๋วแป๋วนี่เนาะตาแป๋วแป๋วอยู่เนาะนี่เนาะ
มันเยอะมากก็รอช่วงนี้ มันช่วงอัน เข้าจะกุนะ ถ้ามันก็มานอนอยู่ได้ เดี๋ยวเธอว่าเธอพอเก่ง เอซาเล้งติดเอาซาเล้งมาติด
โอ้ย
เอซาเล้งเอามันมาน้ำมันหนัก
จากบ้านนี้เซอร์สเล็งนะ
เฮ็ดไง
เจ็ดเจ็ดพันบ่
มีฮอดสามสี่พันนี่มั้ง
บ่
ติดเธอมอเตอร์ไซค์
เออเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวมื้อนี้เอา
ยืมยืมได้บอซาเล้ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบ
ฮะ
ยืมไปขายของตลาด
คลิปเพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ได้ได้มันต้องได้เสา อืม เพราะว่าคันคันยืมขี้ไปมาให้มันโสนนะได้อยู่
ครั้ง ครั้งละห้าบาท
เจ้าเยอะเจ้าเยอะเอ็ดเจ้าเจ้าล่ะครับเป็นอยู่บ่ค่อยละซื้อเฮอ
เอามันติดเสื้อสีน้ำเงินนี่เนาะ
เอาเดี๋ยวก็คือสามล้อนี่
อ๋อคือจะ
สามล้อนะมันมัน
อืม
ยังขับไม่เป็นเลย จะลองขับเอ่อซาเล้งดูสามล้อ
เออก็จังว่าหาละซาเล้งน่ะเจ้าจะได้อยู่บ่ค่อยละซื้อเฮอ
ที่จริงอะเป็นตะติดอยู่เลยเหรอ
จ้า
เออเสื้อรถเวฟขาเวฟน้ำเงินน่ะ
พี่มาฮัดนี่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 ฮัดทางเขาประสาน
อืมไปแต่งรถเวฟดีๆก็ได้การ
ฮะเออถอดนะแล้วสีมามาให้
สามล้อก็ขี่ไปเสี่ยงให้สาวป่ะ
อย่าเพิ่งพูดในตอนนี้
สามล้อก็ได้อยู่คันจะได้นะอืม
ไม่ต้องซื้อสามล้อนะ
จังว่าหั่นละ
เอ้เผื่อว่าสามล้อยังมีเป็นแต่ซื้อเพราะว่ามันนั้น
เอาไหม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 ดูเอาดูเอาดูเอาดูมาฮอดละมันมาฮอดแล้วได้นี่
จบแล้ววะ เวียนมาหอดแปดนาทีจบแล้ว
ใส่หน้าปกเลยไปลงเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วโปกแล้วถ่ายแล้ว
อืม ลงเลย
บ่
อ๋อบ่ลาบ่บายบายเลยบ่
ลงเลย บอ
ครับสำหรับคลิปน
มื้ออื่นก็ยัง
ี้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ยัง มื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแต่แต่บ่บอก